คุณกำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านที่เป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นพื้นที่แห่งความสุขของครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้เราขอเสนอโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนความฝันของคุณให้กลายเป็นความจริง บนทำเลแห่งอนาคต บางบัวทอง นนทบุรี ขอแนะนำที่ดินเปล่าแปลงสวย 3 แปลง ทำเลดีเยี่ยม ในย่านบางไผ่ บางบัวทอง บนเนื้อที่รวมกว่า 2 ไร่ 2 งาน 43 ตารางวา ที่ดินรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงาม หน้ากว้างติดถนนถึง 32.5 เมตร เปิดรับทุกความเป็นไปได้ รอคอยให้คุณมาเนรมิตทุกจินตนาการ ที่ดินผืนนี้ประกอบด้วย 3 โฉนดติดกัน 2 โฉนด และอีกแปลงคั่นด้วยถนนและคลองลาดปลาดุก คุณสามารถเลือกพัฒนาทั้งหมด หรือแบ่งพัฒนาได้อย่างอิสระ ด้วยศักยภาพของผังเมืองสีเหลือง ที่ดินผืนนี้จึงสมบูรณ์แบบสำหรับการสร้างคฤหาสน์หรูส่วนตัว โฮมออฟฟิศดีไซน์เก๋สำหรับธุรกิจยุคใหม่ หรือแม้แต่โกดังขนาดย่อมเพื่อต่อยอดความสำเร็จของคุณ ไม่เพียงเท่านั้น ที่ดินผืนนี้ยังเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าสำหรับการลงทุน ที่มูลค่ามีแต่จะเติบโตขึ้นตามกาลเวลา ที่สุดของทำเล คือสิ่งที่ทำให้ที่ดินผืนนี้แตกต่าง การเดินทางสะดวกสบายอย่างยิ่ง เข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง เชื่อมต่อสู่ถนนกาญจนาภิเษกและถนนรัตนาธิเบศร์ได้อย่างรวดเร็ว ที่ดินทั้ง 3 แปลง อยู่ห่างจากทางหลวงชนบทนนทบุรี 1002 เข้าสู่ถนนเลียบคลองบางไทรแยกแรกขวามือระยะทาง 650 เมตร ไกลกับจุ่มยักษ์บางใหญ่ หรือเข้าทางซอยมูลนิธิอริยธรรมก็ได้เช่นกัน ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้น เพราะลายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพียงไม่กี่นาทีถึงเซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่ แหล่งช้อปปิ้งและไลฟ์สไตล์ชั้นนำ ไกลสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ เชื่อมต่อคุณเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างง่ายดายหมดกังวลเรื่องการศึกษาของบุตรหลาน ด้วยโรงเรียนชั้นนำอย่าง โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบัวทอง และโรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์ อุ่นใจ ด้วยสถานพยาบาลมาตรฐานสากล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลที่อยู่ไม่ไกล
ติดต่อเพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ตามรายละเอียดในตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้